สวัสดีครับ ผมนายสุวัฒน์ อุณหานันท์ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประโยชน์ของกล้วย กล้วยนั้นมีหลายชนิด แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังประโยชน์ของกล้วยที่ผมจะพูดนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลูกสาวผมด้วยครับ ประโยชน์ของกล้วยหอม ประโยชน์ของกล้วยหอมที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน แต่ถ้าลองได้รู้แล้ว จะหลงรักก็เป็นได้ กล้วยเป็นผลไม้ที่หากินได้ง่ายในบ้านเรา แถมยังมีกล้วยให้เลือกกินอยู่หลายชนิดด้วยกันอีกต่างหากครับ ขอขอบพระคุณครับ
ไม่ต้องขอบ
ตอนนี้เรามาดูประโยชน์ของกล้วยหอมกันครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ช่วยเติมความสดชื่นให้แก่ร่างกาย สอง ช่วยคลายเครียด สาม แก้นอนไม่หลับ แนะนำให้กินกล้วยหอม หลังมื้อเย็นแล้วค่อยอาบน้ำนอนครับ สี่ ช่วยย่อยอาหาร ห้า แก้ท้องผูก หก กินกล้วยหอมลดความอ้วนได้ เจ็ด ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ขอบคุณครับที่ได้รับชมและรับฟังคลิปของผมครับ
พบ
พบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ
คอมเมนต์
คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ